สวัสดีครับ กราบสวัสดีตอนดึกครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มาส่องพระก่อนนอนกันสักเหรียญหนึ่งครับผม จะพามาส่อง เหรียญที่ถือว่าสวยกริบอีกสักเหรียญหนึ่งนะฮะหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะฮะหลวงพ่อผมวัดบางกระพร้อมนะฮะ เนื้อทองแดงรมดำนะฮะ สวยกริบนะองค์นี้นะฮะสวยกริบนะครับ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เก็บรักษาโคตรเยี่ยมยอดนะฮะเหรียญนี้เก็บรักษาดีเยี่ยม นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะฮะเหรียญสภาพอย่างนี้คือเหรียญที่ Champ of the Champ เลยถ้าส่งประกวดนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรามาส่องกันนะครับสักครู่หนึ่งรอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราเข้ามาก่อนนะครับ นี่ครับจะพาส่องเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับเป็นเหรียญ ทองแดงรมดำนะฮะเหรียญนี้ เป็นขอบกระบอกนะครับ สุดยอด เหรียญ เบญจภาคีนะครับ อีกหนึ่งเหรียญของประเทศไทยนะครับ สภาพนี้ก็โอ้โหถ้าอยู่ในมือเซียนแล้วก็ คุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะสภาพนี้2484นะฮะ นี่คือ สักพักหนึ่งครับเราจะคุยกัน ใน พุทธศิลป์ใน เส้นสายลายเส้นของเหรียญนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น คัดเหรียญที่สุดยอดนะฮะหวงแหนนะครับหรือว่าสวยกริบมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าสภาพเหรียญที่สวยที่สุดจะเป็นอย่างไรนะครับ แทบไม่ผ่านการใช้เลยการเก็บรักษาของเจ้าของเดิมนี่ถือว่า สุดยอดมากพี่น้องครับเก็บรักษาดีเยี่ยมมากนะฮะ <coughs> วันนี้มาดึกหน่อยนะครับมาค่ำหน่อย นะฮะ ติดภารกิจนะครับเพิ่งเสร็จงานฌาปนกิจนะฮะ ร้านของเราก็เป็นร้านสังฆภัณฑ์นะฮะก็บางครั้งก็ต้องไปร่วมงานไปอะไรอย่างนี้นะครับในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับเสร็จภารกิจครับมาหาคิดถึงพี่น้องนะฮะ <coughs> สี่ท่านแล้วครับเดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆของเราเข้ามาสักครู่หนึ่งนะครับ น่าจะยังไม่หลับนะพี่น้องหลายท่านน่าจะยังไม่หลับน่าจะยังอยู่นะฮะ <coughs> นะฮะ เรียนเชิญนะครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อนะครับเข้ามาส่องพระ เหรียญสวยกริบด้วยกันนะครับเหรียญนี้หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อทองแดงรมดำครับ สักครู่หนึ่งครับสามท่านมาละสามท่านแล้วครับ ครับ6แล้วนะครับ6ท่านแล้วนะครับ <coughs> 2เหรียญนะครับ2เหรียญเบญจสวยกริบเหรียญนี้นะฮะ สักครู่หนึ่งครับ สักครู่หนึ่ง นี่ครับ สวยงามไหมครับ สวยมากๆครับ9ท่านแล้วนะฮะ <coughs> สักครู่ครับสักครู่12แล้วนะฮะโอเค เข้ามาเรื่อยๆครับ สักครู่ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายนะฮะทักทายแสดงตัวหน่อยครับแสดงตัวว่าชมจากจังหวัดอะไรนะครับ ภาพและเสียงคมชัดไหมครับนี่ครับ ภาพและเสียงคมชัดไหม33ท่านแล้ว โอ <coughs> เคฮะ <coughs> สักครู่หนึ่งครับ48นะฮะ ภาพและเสียงคมชัดไหมครับ74ครับ79ครับ เพิ่มมาเรื่อยๆครับ สัก200แล้วก็จะเริ่มแล้วนะสัก200คน200ท่านนะ102แล้วฮะ สัก200แล้วก็จะเริ่มละ116ครับ ชมกาฬสินธุ์โอ้ขอบพระคุณมากครับกาฬสินธุ์ครับ145ครับกาฬสินธุ์ก็ใกล้ๆบ้านอาจารย์บ้านอาจารย์หนองบัวลำพูนะฮะ อำเภอนาวังอำเภอนาวังอำเภอเล็กๆนะฮะ169แล้วครับสัก200 182ครับ182นะฮะ พระเครื่องนี่ไร้พรมแดนวิษณุโลกขอบคุณครับไร้พรมแดนนะฮะ มิตรภาพไร้พรมแดนจริงๆนะครับ214โอเคครับ สมุทรสงครามขอบพระคุณครับหัวใจรัวๆมาครับหัวใจรัวๆมาสมุทรสงครามนะฮะหัวใจรัวๆมาพี่น้องครับ พี่น้องหัวใจรัวๆมาเราจะเริ่มแล้วนะฮะเราจะเริ่มอย่างเป็นทางการในการพูดคุยกันเจาะลึกเหรียญนี้ ขอบพระคุณครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะเป็นเหรียญเบญจภาคีนะฮะนี่ฮะสภาพเหรียญนี้ก็คือสวยกริบ 100% นะฮะไม่ผ่านการใช้เลย นะครับเก็บรักษาอย่างโคตรดีเยี่ยมนะโคตรดีเยี่ยมเลยพี่น้องครับ เหรียญแบบนี้ถ้าพี่น้องเจอต้องเก็บนะครับเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ มือใหม่อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับเป็นเหรียญที่เพิ่งสร้างใหม่นะฮะ แต่ว่าถ้าผู้ที่ ศึกษามาแล้วก็มีความรู้จะเข้าใจว่าเหรียญอย่างนี้เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับสวยกริบนะฮะทองแดงรมดำนะครับ2484นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เป็นเหรียญขอบกระบอกนะฮะบ้านผมอยู่ใกล้วัดบางกระพร้อมครับโอ้ยอนุโมทนาสาธุครับสาธุครับสาธุครับนะฮะ นี่ครับเป็นเหรียญขอบกระบอกขอบกระบอกเนี่ย ถ้าเราไม่สังเกตหน่อยเราก็จะบอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปลอมเป็นขอบตัดไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ขอบตัด ก่อนจะเข้ากระบอกเนี่ยก็จะตัดมาก่อนแต่ว่าบังเอิญว่าเหรียญนี้เป็นลักษณะเห็นรอยฝีตัดเห็นไหมครับเห็นรอยฝีตัดพี่น้องดูดีนะครับ เห็นรอยฝีของการตัดเห็นรอยการตัดอะรอยการตัดเราจะเข้าใจผิดได้ว่านี่แหละเหรียญตัดนะไม่ใช่เหรียญขอบกระบอกจริงๆไม่ใช่ จริงๆขอบกระบอกก็ปรากฏรอยอย่างนี้ได้แต่เราจะบอกว่าเป็นขอบกระบอกหรือไม่เราต้องมาสังเกตนี่ครับนี่ฮะ ลักษณะขอบสองข้างเห็นไหมครับเสมอกันเปรียบ ถ้าเป็นขอบตัดนะครับมันจะฉีกขาดมันจะฉีกขาด แต่ขอบกระบอกมันจะเสมอกันเปรียบเลยเพราะมันอัดเข้าไปทั้งสองด้านมันอัดก๊อปปี้เข้าไปทั้งสองด้านพี่น้องครับมันก็จะเป็นขอบที่เสมอกันเปรียบเลย เสมอกันเปรียบเลยแต่ตรงกลางเนี่ยจะมีขอบจะมีขีดมีอะไรไม่สำคัญครับเราดูขอบตรงนี้นะครับเราดูขอบตรงนี้ นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับเราดูขอบนี้เสมอกันเปรียบเลยตรงกลางจะมีรอยตัดรอยอะไรก็ไม่สำคัญเพราะมันอัดก๊อปปี้เข้าไปนะพี่น้องนะ เราดูขอบก่อนนะมีเวลาเราค่อยๆดูกันไปวันนี้มีเวลานะครับจะให้พี่น้องดูทุกจุดเลยเหรียญสภาพ 100% เป็นยังไงนี่ฮะเราดูขอบก่อนนี่ครับสวยมากนะครับกริบเลยองค์นี้นะฮะ เจ้าของเดิมนี้รักษาแบบชนิดที่ว่าโอ้โห อาจารย์นั้นต้องสู้ฮกเลยว่าเก็บเยี่ยมมากเยี่ยมยอดมากนะฮะนี่ฮะไม่ผ่านการใช้นะฮะนี่ฮะ สภาพกริบเลยเห็นไหมครับ นี่ครับตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นเนื้อเงินนะเพราะว่าลมดำในสภาพคงอยู่เกือบ 100% แต่เรามาเห็นขอบนี่ฮะขอบเป็นลักษณะทองแดงเห็นทองแดงโผล่นิดหน่อยนี่ไหมฮะทองแดงโผล่นิดหน่อยก็รู้แล้วอ้าวทองแดงรมดำนี่นาใช่ไหมฮะ นี่ครับขอบกระบอกจะคมกริบอย่างนี้นะครับจะไปขอบสองข้างจะเสมอกัน ขนานกันคล้ายๆรางรถไฟเลยพี่น้องครับ และจุดสังเกตขอบกระบอกอีกอย่างเห็นไหมครับตรงนี้ชัดเลยว่าเป็นขอบกระบอกเห็นไหมครับ ขอบสังเกตขอบกระบอกอีกอย่างก็คือจะมีห่วงเชื่อมพี่น้องเห็นไหมครับ ห่วงเชื่อมนี่ฮะ ห่วงเชื่อมเพราะขอบกระบอกไม่สามารถปั๊มห่วงได้นะฮะต้องเชื่อมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราซูมไม่เห็นชัดๆเลยเห็นไหมครับห่วงเชื่อมพี่น้องเห็นไหม ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับห่วงเชื่อม <coughs> แล้วองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์แบบมากเรามาดูครับสมบูรณ์แบบยังไงเราไล่ตั้งแต่ใบหน้าของหลวงพ่อเลยนี่ครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะหลวงพ่อคงนะฮะองค์นี้เป็นทองแดงรมดำนะฮะ ถ้าเป็นใบหน้าที่ชัดๆมากๆพี่น้องดูครับชัดมากๆนี่ครับ จะเหมือนมีชีวิตเลยเหมือนมีชีวิตเลยนะฮะ ใบหน้าที่ชัดมากๆจะเหมือนมีชีวิตนี้แบบ แสงอาจจะนั่นหน่อยครับเหมือนมีชีวิตเลยครับพี่น้องดูครับ เหมือนมีชีวิตเลยเดี๋ยวลงกล้องให้พี่น้องดูก่อนเรามีเวลาเยอะวันนี้ ลงกล้องให้พี่น้องดูเหมือนมีชีวิตยังไงเราดูนะฮะ นี่ครับ ลักษณะดวงตาเห็นไหมครับ ดวงตาคมกริบนี่ครับดวงตา ขอบตาคมกริบเห็นไหมครับขอบตาคมกริบนะครับลักษณะคิ้วลักษณะรอยย่นต่างๆคมกริบมากพี่น้องครับเห็นไหมครับ เวลาส่องพระนะครับอาจารย์นันแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสไตล์ของอาจารย์นันจะส่องจุดที่เป็นจุดอับหรือว่าจุดลึกก่อนก็คือดวงตาเอ่ยซอกคอซอกหูอย่างนี้ครับถือเป็นจุดสำคัญเลย นี่ฮะดวงตา ถ้าดวงตาคมกริบข้างในคมกริบขอบคมกริบเราโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะครับ อย่างองค์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดวงตาไม่ว่าจะเป็นหูไม่ว่าอะไรคมกริบทุกประการฮะคมกริบมากพี่น้องครับ สภาพองค์นี้คือสภาพ 100% จริงๆนี่ครับ ให้พี่น้องได้ดูสภาพหลวงพ่อคงสภาพ 100% เป็นยังไงนี่ฮะ นี่ครับ หูตาจะเปรี้ยเลยนะฮะเปรี้ยเลยนี่ครับเพราะฉะนั้นใบหน้าจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากพี่น้องครับต้องจำใบหน้าให้ได้ ใบหน้าต้องไม่เพี้ยนนะต้องไม่ผิดเพี้ยนต้องไม่ออกนอกลู่นอกทางใบหน้าท่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบหน้าจะเป็นอย่างนี้นี่ครับใบหน้าต้องจดจำเลยนะครับ ลักษณะใบหน้าลักษณะศีรษะท่านเป็นยังไงนะไล่มาตั้งแต่ศีรษะนะพี่น้องครับไล่มาตั้งแต่ศีรษะนะครับศีรษะสองข้างขมับจะบุ๋มเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับแล้วจะมีเส้นศีรษะ มีเส้นศีรษะนะครับจำดวงตาจำจมูกจำโหนกแก้มโหนกแก้มท่านนะครับข้างขวาเนี่ยจะเรียกว่าโหนกแก้มน้อยนะครับแล้วก็ยุบเข้าไปนะครับรอยโบยุบเข้าไปแต่โหนกแก้มซ้ายเนี่ยจะเต็มกว่าข้างขวาเห็นไหมครับจำโหนกแก้ม จำลักษณะจมูกลักษณะริมฝีปากนะครับลักษณะริมฝีปากลักษณะคางลักษณะใบหน้าใบหูนะครับนี่ ถ้าเราจะให้นั่นจริงๆเราต้องส่องเฉพาะบริเวณหน้านี่ครับเป็นเดือนนะฮะ ส่องเป็นเดือนเดือน 1-3 เดือนนะฮะส่องแต่ละจุดนี้ครับก็จะทำให้เราติดตาเลยจำได้เลยนะครับเวลาส่องพระนะครับไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆส่อง เช้ากลางวันเย็นว่างๆนะครับเอาขึ้นมาส่องนะครับส่องเมื่อไหร่ก็ได้ความสุขเมื่อนั้นสำหรับคนที่ชอบพระใช่ไหมครับ นี่ฮะนี่คือใบหน้านะครับส่วนแรกคือใบหน้า นะครับส่วนที่สองเราก็ดูลักษณะของ ลำคอลักษณะของเส้นจีวรต่างๆจะคมกริบพี่น้องที่รักครับคมมากๆครับคมมากๆนะฮะ เหรียญแท้นี่จะคมมากๆแล้วก็ถ้าเหรียญ 100% อย่างนี้ก็จะคมกริบเลยนะครับคมกริบเลยนะครับตัวหนังสือต่างๆนะครับต่อไปเราก็ดูตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะครับ เนี่ย วัดบางกระพร้อมครับ มีจุดที่เราจะต้องดูนะครับตรงไม้โทนะฮะไม้โทหางไม้โทนะพี่น้องครับตรงหางไม้โทนี่จะมีเส้นแตก นี่ครับพี่น้องเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ หัวไม้โทไม่ใช่หางไม้โทนี่ครับบางกระพร้อมนะครับ เห็นไหมครับสังเกตตัวออ่างเห็นไหมครับตัวออ่างข้างบนเส้นจะคมเห็นไหมครับออ่างข้างบนเป็นเส้นแหลมๆคมๆนะครับผม จุดไหนก็ได้ที่เราจะใช้ดูนะครับเราใช้เป็นจุดกายของเราจุดไหนก็ได้ครับจุดไหนก็ได้ พศพี่น้องสังเกตนะครับพศเนี่ยจะทะลุนะฮะส ทะลุเลข2นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ชัดเลยพลิ้วคมมากนะครับพศ เหนือสศาลาทะลุเลข2แล้วก็เลข2กับเลข4ก็ทะลุกันอีกนะครับ คมมากเห็นไหมครับนี่ฮะเส้นตำหนิ นะครับเลข2กับเลข4ก็ทะลุกันคมมากนะครับเส้นนี้คมมากๆคมกริบเลยพี่น้องครับ เล็กนะครับเล็กมากอันนี้ขยาย 10x แล้วก็เราก็ซูมขยายจากกล้องมือถืออีกนะฮะ <coughs> นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ลักษณะของตัวหนังสือจะคมกริบนะฮะ แบบ เนื้อหาแหละแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะตึงเปรี้ยพี่น้องครับพื้นจะตึงเปรี้ยเลยพี่น้องครับตึงเปรี้ยเลยเพราะว่าเป็นการปั๊มกระแทกเพราะฉะนั้นจะตึงมากนะครับจะตึงเปรี้ยเลยนะครับตัวหนังสือคมเป็นสันนะครับขึ้นเป็นสัน90 องศากับพื้นนะครับเป็นลอนเป็นสันขึ้นเป็น90 องศากับพื้นเลยคมกริบนะครับพี่น้องที่รักหลายครับ นี่ครับ ทุกอย่างเวลาสังเกตด้วยตาเปล่าเราก็จะรู้ว่าเหรียญเนี้ยหนึ่งมันจะต้องไม่บวมไม่ปูดต่างๆมันจะต้องเกิดจากการปั๊มกระแทกเพราะฉะนั้นพื้นจะเรียบตึงมากนะครับส่วนที่เป็นส่วนนูนทั้งหมดจะตั้ง90 องศากับพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอักขระตัวหนังสือ หรือว่าใบหน้าหรือว่าส่วนที่เป็นขอบไหล่ต่างๆเนี่ยจะตั้ง90 องศากับพื้นเพราะว่าเป็นการปั๊มกระแทกมันไม่สามารถปั๊มชอนเข้าไปได้หรือปั๊มเฉียงได้นะครับมันต้องปั๊มลง90 องศาพี่น้องหนึ่งถึงภาพความจริงปั๊มปังปังปังลงไปนะครับต่อให้เป็นขอบกระบอกก็จะอัดกระแทก90 องศาลงไปเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นรอยแบบ90 องศากับพื้นนะครับหลักการ ส่วนเหรียญนี้ความเก่าเนี่ย ถ้าเราดูความเก่าเนี่ยอาจจะไม่เก่าเพราะการเก็บรักษาดีเยี่ยมนะครับตรงเรื่องความเก่าเนี่ย ไม่สามารถเอามาพิจารณาเหรียญนี้ได้เพราะว่าสภาพเหรียญนี้เนี่ยใหม่กริบมากเลยนะครับคนเก็บรักษานี่ถือว่าสุดยอดของการเก็บรักษาออกมาปุ๊บไม่ได้ใช้เลยนะครับ แทบจะใส่แบบกำมะหยี่ใส่เซฟไว้เลยไม่ได้ใช้เลยเหรียญนี้นะฮะ อันนี้คือด้านหน้านะครับ เรามาดูด้านหลังครับ นี่ครับดูขอบก่อนก็ได้ครับขอบจะเป็นขอบกระบอกเห็นไหมครับขอบกระบอกนะครับลักษณะขอบก็จะเป็นเนี่ยเสมอกันอย่างนี้เดี๋ยวเราลงกล้องดูเราก็เห็นชัดขึ้นนะฮะลงกล้องดูนะพี่น้องนะ เห็นไหมครับทั้งที่มีเส้น เหมือนขอบตัดแต่ความจริงก็คือขอบกระบอกพี่น้องครับเห็นไหมครับ ความจริงก็คือขอบกระบอก นี่ครับความจริงคือขอบกระบอกไม่ใช่ขอบตัดนะฮะเห็นรอยเส้นนะฮะ เพราะว่าต้องตัดมาก่อนที่จะเข้าขอบกระบอกก่อนที่มาอัดกระบอกก็ต้องตัดมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะเห็นรอยตัดนะครับรอยตัดนี่ครับ แต่พอมาเข้ากรอบกระบอกแล้วนะครับก็จะต้องเป็นลักษณะขอบกระบอกเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ฮะเนี่ยคล้ายรอยตัดมากที่สุดเลยนะฮะคล้ายเหรียญรอยตัด แต่ว่ามันตัดมาก่อนนะครับก่อนมาเข้ากรอบกระบอกนะพี่น้องครับนี่ฮะ ลักษณะกระบอกทีนี้มาดูด้านหลัง จุดด้านหลังมีหลายจุดให้เราดูมากนะครับมันมีหลายจุดให้เราดูเรามาดูครับ ตัวหนังสือแรกสุดต้องดูตัวหนังสือต้องคมชัดก่อนเดี๋ยวเราจะลงกล้องให้พี่น้องดูต้องคมชัดก่อนนะฮะตัวหนังสือต้องคมชัดมากลาภผลพูนทวีคมชัดเปรี้ยนะฮะคมชัดเปรี้ยลองขยายดูที่ นี่ฮะ คมชัดเปรี้ยลาภผลพูนทวีเห็นไหมฮะ ลาภผลพูนทวี พูนทวีคมชัดมากนะฮะนี่ครับแล้วก็สิทธิ์นะครับ สร้าง บูชาพระคุณ ของหลวงพ่อนี่ครับหลวงพ่อนี่ครับ ทีนี้เรามาดูส่องจุดต่างๆเอกลักษณ์อย่างหนึ่งพี่น้องครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะนี่เป็นจุดตายจุดหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ก็ได้บอกมาเหมือนกัน เหรียญมันจะลั่น หรือเหรียญเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์มันจะมีลักษณะรอยลั่นหรือรอยลาน ลักษณะเหมือนพิมพ์แตกอ่ะเหมือนพิมพ์แตกนะฮะมันจะมีรอยลั่นรอยลานนะฮะรอยลั่นรอยลานนะครับรอยลั่นรอยลานเล็กๆนะครับ เป็นลักษณะของพิมพ์แตกนะฮะรอยลั่นรอยลานนอกจากพิมพ์ที่แบบมีจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดสากลอยู่แล้วทุกคนรู้นะครับทีนี้เรามาดู หลายจุดที่เราสามารถใช้เป็นจุดตายได้พี่น้องที่รักครับหลายจุดนะฮะ ขอบส่วนแรกสุดเรามาดูขอบจะปิ้นเห็นไหมครับ ขอบจะปิ้น นะฮะขอบด้านหลังจะปิ้น นี่ครับจะปิ้น เป็นขอบกระบอกแต่ว่าขอบจะปิ้นนะฮะขอบจะปิ้นนะฮะขอบข้างๆจะปิ้นเล็กน้อยนะครับปิ้นเล็กน้อยเห็นไหมครับ จะปิ้นเล็กน้อยพี่น้องครับขอบจะปิ้นเล็กน้อยเห็นไหมฮะดูขอบก่อนนะ นี่ครับขอบจะปิ้นเล็กน้อย นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะขอบจะปิ้นนะฮะ ทีนี้เรามาดูลาภผลพูนทวีมีจุดไหนให้เราได้จดจำหรือว่าใช้เป็นตำหนิเป็นตำหนิส่วนตัวก็ได้นะครับเห็นไหมครับลาภผล นะครับพูนทวีเรามาดูครับนี่ครับ สังเกต สระอีเห็นไหมครับสระอีวอแหวนตรงนี้ก็ได้ครับสระอีตรงวอแหวนนะครับวอแหวนหัวแหลมนะครับสระอีนะครับเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับนี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ หลวงพ่อสังเกตตูดออ่างครับแหลมนะฮะตูดออ่างแหลมทั้งออ่างนะครับมีตูดแหลมทั้งอันทั้งสองจุดเลยครับเห็นไหมครับออ่างนะครับ หลวงพ่อเห็นไหมครับหลวงพ่อพอพานตรงข้างตรงกลางเป็นจุดนะฮะหลวงพ่อตรงกลางเป็นจุดเห็นไหมครับพอพานเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับจุดเหล่านี้เราสามารถใช้เป็นจุดดูส่วนตัวหรือจุดตายของเราก็ได้นี่ครับ ตรงคำว่า หลวงนะครับดูครับมีงองูนะครับตรงงองูนี่มีเส้นแตกออกมาเห็นไหมครับ ตรงงองูนะครับ ของหลวงพ่อนี่ครับงองูมีเส้นแตกพี่น้องเห็นชัดไหมครับชัดไหมนี่ฮะของนี่มีเส้นแตกเห็นไหมครับนี่ฮะ จุดไหนก็ได้นะครับที่เราจะใช้ดูสระอุชนกับเส้นขอบนะเส้นขอบในนะฮะสระอุเส้นชนกับเส้นขอบด้านในนะครับสระอุนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาพี่น้องส่องดูนะฮะ พี่น้องส่องดู นี่ครับ บูชานะฮะ สระอูนะฮะ สระอูก็ชนเส้นขอบนี่นะเป็นเอกลักษณ์นะครับสระอูพี่น้องครับ มือสั่นนิดนึงต้องขออภัยนะฮะถ้าว่ามือสั่นดีไหมครับ สระอูนี่ฮะเป็นเอกลักษณ์นะครับพี่น้องต้องจดจำนี่ฮะจำให้ติดตาสระอู <coughs> บูชานะฮะสระอูชนเส้นขอบนะฮะ นี่ครับ จุดไหนก็ได้ที่เราจะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดในการที่จะ ใช้ในการแล้วก็จะมี ยันแตกตรงบริเวณนี้นะพี่น้องครับ มีเส้นแตกเล็กๆพลิ้วมากเลย บริเวณนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ มือสั่น เดี๋ยวนะ อ๋อพี่น้องเห็นรอยเสี้ยนรอยรานนี่ไหมนี่ครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจะมีจุดซ่อนเร้นก็คือรอยรานรอยรานรอยร้าวอ่ะเหมือนรอยร้าวอ่ะ ร้าวจากในแบ็คบ็อกพิมพ์เลยนะรอยร้าวลักษณะอย่างเงี้ยนะครับรอยรานรอยร้าวนะครับ <coughs> จะมีรอยรานรอยน้ำนะฮะ <coughs> นี่ครับรอยรานรอยร้าวนะครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสุดยอดของพระที่เก็บรักษาอย่างดีเยี่ยมนะฮะรักษาอย่างดีเยี่ยมเลยครับผม เป็นองค์ที่ถือว่าสุดๆนะฮะสุดๆเลยเป็นขอบกระบอกนะพี่น้องที่รักครับ <coughs> เป็นขอบกระบอกนะฮะ <coughs> ห่วงจะเป็นห่วงเชื่อมนะฮะห่วงเชื่อมเราดูดีนะครับพี่น้องครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ ลักษณะของห่วงลักษณะของ เส้นโลหะที่มาทำห่วงเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนี้ค่อนข้างเรียบร้อยเป็นวงกลมเลยนะฮะเป็นวงกลมนะฮะเป็นวงกลมนะฮะการเชื่อมเรียบร้อยมากนะครับเรียบร้อยมากๆนะครับเรียบร้อยมากๆนะฮะ เรียบร้อยมากๆนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม นี่ครับลักษณะรอยเชื่อมนะฮะลักษณะรอยเชื่อมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยงามมากครับสวยงามมากๆนะครับเป็นทองแดงรมดำนะพี่น้องครับเป็นทองแดงรมดำองค์นี้นะครับ สภาพสวยกริบนะฮะสภาพสวยมากๆครับ เก็บรักษาอย่างดีเยี่ยมนะฮะอย่างดีเยี่ยม นะฮะ สุดยอดของสุดยอดอีกองค์หนึ่งนะครับสุดยอดของสุดยอดอีกองค์หนึ่งครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับเห็นไหมครับ นี่ฮะพี่น้องดูครับนี่ฮะให้ดูนะครับ ลักษณะขอบกระบอกนะครับถึงแม้ว่าจะมีรอยอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับจะมีรอยตัดก็ตามนะครับแต่ว่า พอเราดูภาพรวมเราจะเห็นว่านี่คือขอบกระบอกสองข้างจะเท่ากันเลยนะฮะขอบสองข้างจะเท่ากันนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ ขอบกระบอกนะฮะสวยงามนะครับสวยงามมากนะฮะ <coughs> เวลาส่องจริงให้เราส่องแบบ ส่องตะแคงนะครับส่องตะแคงแบบนี้นะฮะส่องตะแคงแบบนี้นะฮะเราจะเห็นอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วก็ส่องแบบกลับหัวกลับหางอย่างนี้นะฮะเราจะเห็นอีกมิติหนึ่งนะพี่น้องครับ เวลาส่องจริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องส่อง90องศานะฮะส่องตะแคงนะครับเราก็จะเห็นเส้นเห็นเสี้ยนต่างๆนะครับส่องตะแคงนะฮะส่องกลับหัวกลับหางอย่างนี้นะครับเนี่ยส่องกลับหัวกลับหางเราจะเห็นอีกมิติพระอีกมิติหนึ่งซึ่ง นะครับบางครั้งจุดบางจุดเราก็สามารถที่จะมาร์กเป็นจุดที่ใช้ดูส่วนตัวเราได้นะครับว่าจุดเนี้ยจุดเนี้ยอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ เหรียญแท้จริงๆดูไม่ยากเลยนะครับจะมีความเขาเรียกว่า จะมีเสน่ห์ในตัวเองแล้วจับขึ้นมาปุ๊บเรารู้เลยว่าโอ้โหลักษณะอย่างนี้นะฮะ ลักษณะอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยเห็นไหมครับ แรกสุดอย่างที่อาจารย์บอกครับเราดูหน้าท่านก่อนนะฮะหน้าท่านนี่จะต้องไม่เพี้ยนนะฮะหน้าหลวงพ่อคงจะต้องไม่เพี้ยน นี่ครับนี่ครับจะต้องไม่เพี้ยน นี่ครับหน้าจะต้องจดจำต้องจำเลยหน้าท่านนะครับจะต้องจำเลยแหละนะฮะเพี้ยนไม่ได้นะครับเพี้ยนไม่ได้เลยนะฮะ นั่งดูตำหนิเหมือนอาจารย์ทุกอย่างครับโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับอนุโมทนาสาธุด้วยจริงๆตำหนิคือสิ่งที่คนกำหนดขึ้นมาทีหลังนะครับ สร้างมาปุ๊บท่านก็ไม่ได้มีตำหนิมากำหนดมาว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้เรามากำหนดทีหลังเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกำหนดเพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์ไปก็ไม่แปลกนะครับมีจุดของเราเองที่เซียนแต่ละคนเขาจะบอกว่ามีจุดตายของตัวเองนั่นแหละครับก็คือเราก็สามารถกำหนดจุดของเราไว้ดูได้นะครับว่าอย่างนี้อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสภาพ 100% นะครับทองแดงรมดำนะพี่น้องครับทองแดงรมดำซึ่งถือว่า สวยงามมากนะครับสวยงามมากๆนะครับส่องแล้ววางไม่ลงมือสั่นเลยนะครับ สุดๆจริงๆนะฮะสุดๆมากๆเลยสภาพเหรียญแบบนี้พี่น้องสามารถดูเป็นโมเดลหรือว่าดูเป็นต้นแบบได้นะครับเพื่อจะไปดูเหรียญที่สึกหรือเหรียญที่มันไม่ 100% นะฮะ เหรียญถ้าสภาพใช้สภาพอะไรเนี่ยการเวลาผ่านมาหลายปีขนาดนี้นะครับจะต้องมีลักษณะสึกกร่อนแต่เหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะฮะเก็บในเซฟนะครับในกำมะหยี่มาอย่างดีเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมเก็บมานะครับก็สภาพก็จะ 100% อย่างนี้ซึ่งหายากมากในยุคปัจจุบันนะครับโอกาสที่จะเจอเหรียญลักษณะนี้ แทบจะเขาเรียกว่า ยากมากๆก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะแทบจะไม่ค่อยเจอนะฮะไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ราคาถ้าอยู่ในมือเซียนก็พูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแบบนี้ใช่ไหมฮะ <coughs> นี่ครับสวยงามมากครับผมสวยงามมาก นี่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับโอเคไหมครับ โอเคไหมโอเค ถ้า <coughs> โอเคพอได้ความรู้นะครับพิมพ์มาหน่อยครับพิมพ์มาบอกหน่อยครับว่าโอเค ได้ความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์มาหน่อยครับสื่อสาร2ทางก็ได้นะครับ ส่งข้อความมาบอกอาจารย์หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ที่จะได้มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่างน้อยนะครับเราไม่ใช่เซียนใหญ่เราก็เป็นคนที่ศึกษาพระเครื่อง นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนนะฮะย้ำเลยนะครับพี่น้องความรู้เรียนทันกันหมดนะฮะขอให้เชื่ออาจารย์ความรู้เรียนทันกันหมดขอเพียงเราอย่าท้อแท้และอย่าดูถูกตัวเองนะครับ ถึงมันจะช้าก็ไม่เป็นไรครับเราเรียนรู้เติมไปทุกวัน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 มันก็จะวันหนึ่งมันก็จะเราจะเก่งโดยไม่รู้ตัวนะพี่น้อง <coughs> ถึงเราจะช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าหากเรายังหายใจอยู่เนี่ยไม่มีคำว่าสายในการเรียนรู้พระเครื่องนะครับ แล้วไม่มีคำว่าน้ำเต็มแก้วนะพี่น้องครับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งพระเครื่อง จะดูแลเราตอนนี้เรามีเงินแล้วค่อยๆเก็บสะสมแต่อย่างที่อาจารย์นันทำคลิปไว้นะครับอย่าเอาเงินทั้งหมดของครอบครัวมาเช่าพระนะครับอันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะฮะ คนที่หลงพระใหม่ๆจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนแต่ว่าอย่า อาจารย์ลง YouTube ไหมลงครับก็จะก๊อปส่วนใหญ่ก็เสร็จจาก นี่ก็อีกวันรุ่งขึ้นก็จะเอาไปลงใน YouTube ติดตามทาง YouTube ก็ได้นะฮะ YouTube อาจารย์นันนะฮะ ถึงไหนแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาเงินทั้งหมดของครอบครัวมาเช่านะฮะให้เราเก็บเอาบางส่วน 5-10% นะครับเก็บไปทุกเดือนทุกนะเริ่มจากพระที่เราชอบก่อนหลังจากนั้นค่อยๆไล่ไปพอเราเก่ง ชนิดหนึ่งแล้วชนิดที่2 3 4เนี่ยมันจะศึกษาแล้วค่อยๆเป็นง่ายขึ้นโดยอัตโนมัติครับ นะฮะง่ายขึ้นโดยอัตโนมัตินี่เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องครับแล้วอย่าดูถูกตัวเองและอย่าท้อแท้นะฮะ ยุคนี้เป็นยุคของการศึกษาเรียนรู้อย่างรวดเร็วจริงๆนะฮะเพราะว่าสื่อมีเยอะนะฮะ <coughs> ใช้ชื่อช่องว่าอะไร รู้สึกจะเป็นชื่อช่องนะฮะYouTube นะฮะ YouTube จำไม่ได้นะฮะ อนันต์นี่แหละครับดร.อนันต์หรืออาจารย์อนันต์นี่แหละครับนี่ฮะ อนันต์ชาญดำรงกุลประมาณนี้นะฮะลองเสิร์ชดูนะครับ <coughs> นะฮะ มีนะฮะ <coughs> นี่ครับ <coughs> หรือเพจก็ได้นะครับในเพจก็จะมีพระเยอะๆเลยในเพจพระเครื่องดร.อนันต์กับเพจสยามอมูเลตนะครับก็มีอยู่2เพจนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่า TikTok นะฮะมาแรงมากนะครับเป็นสื่อที่มาแรงนะครับแล้วมันไม่เยินเยอะโฆษณาก็ไม่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็จะนิยมนะ TikTok นะฮะ แต่ว่า TikTok เวลาเราโพสต์สั้นๆเนี่ยเนื้อหามันจะไม่เยอะแต่เวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ย เขาไม่ได้จำกัดเวลานะเราก็คุยกันได้ยาวเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพยายามเอาพระที่เราโพสต์เนี่ย ใน1นาที2นาทีนะฮะซึ่งมันให้ข้อมูลได้นิดหน่อยนะครับ เอามาไลฟ์สดมันก็จะให้ข้อมูลได้พี่น้องได้เต็มอิ่มเลยนะฮะพยายามติดตามทุกวันนะครับจะมีทุกวันนะครับ ช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงเที่ยงช่วงประมาณสัก บ่ายๆอะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่ว่าสะดวกกันเนาะพี่น้องครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้กันนะครับ ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์มรดก ที่เรียกว่าวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกที่เรียกว่าพระเครื่องนะครับ ให้คงอยู่ตลอดไปครับพี่น้องครับ ขออำนาจนะครับบารมีของเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับจงปกป้องคุ้มครองพี่น้องและก็ครอบครัวนะครับให้มีความสุขความเจริญนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ